สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผม ร้านตั้งอยู่บ้านเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้าครับผม วันนี้มารีวิวรถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันและก็ผานพวนและก็โรตารี่นะครับตาช้างหมดเลยนะครับผม รถคันนี้รถปีหกหนึ่งนะครับ มาดูชั่วโมงการทำงานกันครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงเองนะครับผม คันนี้พร้อมใช้เลยนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับผม คันนี้เก็บสภาพภายนอกนะครับผม สวยเหมือนใหม่นะครับผม บูชสลักนะครับ เราตีใหม่หมดแล้วนะครับผมเราทำให้ใหม่เลยนะครับ แน่นๆเลยนะครับไม่มีโยกเยกเลยนะครับผม รถคันนี้ก็ไม่เคยผ่าท่อนนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเราไม่ได้เก็บสีนะครับเครื่องเดิมเลยรถไม่เคยเปิดฝาสูบนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เราเก็บสภาพสีสวยเหมือนใหม่เฉพาะภายนอกนะครับผม ฝากระโปรงเราก็เก็บสีสวยนะครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับติดสติกเกอร์ใหม่ของศูนย์เลยนะครับผม บูชสลัก ใบมีดข้างหน้านะครับ ตีใหม่แล้วก็ใส่สลักใหม่ด้วยนะครับผม ใหม่ๆเลยนะครับ โรตารี่นะครับตรงรุ่นนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับผม ฟันยังเยอะนะครับผม โรตารี่นี่ก็ ตรงรุ่นนะครับตาช้างนะครับผม รุ่นตาช้างเลยนะครับลูกค้าอยากให้เก็บสภาพสีสวยก็บอกทางร้านเราได้นะครับผม ตอนนี้เรายัง ไม่ได้เก็บสีนะครับสภาพยังเดิมๆอยู่เลยนะครับโรตารี่นะครับผม อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับผม ใบมีดนะครับเหลือเยอะนะครับผม แป๊บไฮดรอลิกนะครับเราใส่ใหม่ให้เลยนะครับผม สีเดิมนะครับ สีเครื่องนะครับผม ของเหลวเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยๆเลยนะครับ เจ็บสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับผม ฐานพวนนะครับ ดี เอช สองสองห้า อี เอฟ วี พันนะครับผมฐานห้านะครับใบยี่สิบสองนะครับผม ฐานเราก็ยังไม่ได้เก็บสีนะครับ หรือลูกค้าอยากให้เราเก็บสภาพสีสวย ฐานแล้วก็โรตารี่บอกทางเราได้นะครับผม แอล สี่สิบ จะเป็นรุ่นก้ามปูแล้วนะครับ ซ้ายขวานะครับรั่วซึมไม่มีนะครับแห้งๆเลยนะครับผม หลังคาใหม่นะครับ จากบริษัทเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูระบบการทำงานกันเลยครับผม มาดูระบบการทำงานกันเลยครับผมเอาเลย ใบมีดนะครับขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม เดี๋ยวจะโยกใบมีดดูนะครับ เห็นไหมครับแน่นๆเลยไม่มีกุกกักกุกกักเลยนะครับ แน่นเหมือนรถใหม่เลยนะครับผมช่วงล่างนะครับ ลูกหมากแล้วก็เจ็บงานนะครับหางนะครับ อ่าหางก็ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม ลูกค้าท่านใดกำลังมองหา รถ คูโบต้า แอล สี่สิบ นะครับรถคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ วิ่งไม่หอนนะครับเงียบๆนะครับผม เราเช็คช่วงล่างใหม่แน่นติ๊กเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับผม มาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับผมเอาเลยเราจะดันเสาให้ดูเลยนะครับผม เหยียบกันฟรีนะอ่า ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับผม หางไม่ตกนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อไม่ดังนะครับผมเงียบๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องดูกันนะครับแล้วก็ หม้อน้ำกันนะครับผม มาดูเครื่องกันครับผม เปิดเครื่องดูหน่อย เห็นไหมครับ เครื่องยังสวยยังเดิมอยู่เลยนะครับฝาสูบไม่เคยเปิดนะครับผม นี่ครับ ดูเลย น้ำไม่ดันนะครับ ไม่มีไอนะครับ ไม่มีควันนะครับ ตัวไล่อากาศเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมเครื่องแน่นๆเลยนะครับ อยู่ได้เลยนะครับผม คันนี้มีอุปกรณ์นะครับใบดันผานพวนโรตารี่นะครับโรตารี่กับผานเรายังไม่เก็บสีนะครับเราจะเก็บสีให้ฟรีนะครับผม ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมไม่ไกลส่งฟรีนะครับ ไม่เกินสี่ร้อยกิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผมหรือลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ โทรสอบถามรายละเอียดจองทางออนไลน์ได้นะครับผมเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้าครับผม เราจัดส่งจริงนะครับเรามีหน้าร้านนะครับผมสวัสดีครับ